ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาอัปเดตหุ้น LH ที่เพื่อนๆขอมากันครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์ของ LH ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ รายได้ลด แต่กดค่าใช้จ่ายไม่ลง แถมยังมีภาระหนี้เพิ่มขึ้นอีกด้วย อี พี นี้เราจะมาดูงบการเงินหลายๆส่วน จะได้เช็คอาการและแนวโน้มในอนาคตของ LH กันครับ ส่วนสุดท้ายเราจะมาคุยกันว่า ยังจะมีโอกาสอะไรอีกบ้าง ที่จะทำให้ LH กลับมาฟื้นตัวได้ ก่อนจะไปคุยอัปเดตกัน ถ้าเพื่อนๆ อยากศึกษาประวัติหุ้น LH ที่ผมเคยทำข้อมูลเอาไว้ สามารถไปติดตามชมกันได้นะครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ใน description ครับ บอลลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาศึกษาหุ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่สนใจทางด้านการลงทุน การเงิน การทำงาน และการทำธุรกิจ ไม่ใช่เป็นการชี้นำแนะนำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา ข้อมูลในลงทุนไทม์เป็นการรวบรวมข้อมูลในช่วงเวลาหนึ่ง และจะมีความเห็นส่วนตัวของผมร่วมด้วย เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลบางอย่างอาจใช้ไม่ได้ในบริบทที่แตกต่างกันนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เห็นถึงความตั้งใจในการนำเสนอข้อมูลด้วยเจตนาที่ดี และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ในส่วนแรกเรามาเช็คผลประกอบการของ LH กันครับ ต้องบอกว่าคำอธิบายของฝ่ายจัดการของ LH ไม่ได้บอกอะไรกับนักลงทุนมากนักนะครับ ดังนั้นเรามาดูงบการเงินของ LH ที่แสดงอยู่ใน Fact Sheet สรุปข้อมูลสนเทศ บริษัทจดทะเบียนของตลาดหลักทรัพย์ แล้ววิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ สำหรับข้อมูลงบการเงิน เราจะดูงวดเก้าเดือนปีหกเจ็ดเทียบกับงวดเก้าเดือนปีหกหก และข้อมูลปีหกสี่เพื่อจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ งวดเก้าเดือนปีหกเจ็ด LH มีรายได้รวม หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ลดลง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยรายได้ที่ลดลงไปมากเป็นธุรกิจขายที่อยู่อาศัย รายได้ลดลงไปถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่มีต้นทุนและค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งรายการต้นทุนลดลงไปเพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเพิ่มขึ้นถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกรายการหนึ่งที่ไม่ปรากฏใน Fact Sheet แต่อยู่ในงบการเงินตัวเต็ม ก็คือต้นทุนทางการเงิน หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามลงทุนไทม์ จะเห็นว่าหลายๆบริษัทที่ทำผลงานได้ย่ำแย่ ส่วนใหญ่มาจากการไม่ควบคุมค่าใช้จ่ายให้สอดคล้องกับรายได้ที่ลดลงนะครับ ซึ่ง lh ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งครับที่เป็นแบบนั้น รายได้ลดลงแต่รายจ่ายเพิ่มขึ้น ทำให้งวดเก้าเดือนปีหกเจ็ดมีกำไรสุทธิ สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ลดลงไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น เรามาเช็คงบกระแสเงินสดและงบฐานะการเงินเพิ่มเติมกันนะครับ ซึ่งทั้งสองงบนี้จะทำให้เราเห็นข้อมูลที่เชื่อมโยงกันด้วยครับ ในงบกระแสเงินสดงวดเก้าเดือนปีหกเจ็ด มีเงินสดสุทธิจากกิจกรรมดำเนินงาน ติดลบ สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท แสดงถึงมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ซึ่งมาจากการที่ lh ขายอสังหาได้น้อยลง แต่มีต้นทุนค่าก่อสร้างและค่าดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ สำหรับเงินสดสุทธิจากกิจกรรมลงทุน ติดลบ สองพันเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท ก็แสดงถึงการนำเงินไปลงทุนในโครงการใหม่ หรือขยายกิจการเพิ่มขึ้น ส่วนเงินสดสุทธิจากกิจกรรมจัดหาเงิน หกพันเก้าสิบสี่ ล้านบาท เป็นการกู้ยืมเงินมาใช้ในกิจการครับ เอาละเรามาหาคำตอบกันต่อในงบฐานะการเงินครับ มาโฟกัสที่สินค้าคงเหลือกันก่อนครับ อยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มจากปี หกสิบสี่ ค่อนข้างมากด้วยนะครับ แสดงว่า lh ยังมีสต็อกบ้านที่ค้างอยู่จำนวนมาก และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่สามารถขายออกไปได้ โดยจากงบกระแสเงินสดที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ จะเห็นว่ามีการใช้เงินลงทุนในโครงการใหม่เพิ่มขึ้น แบบนี้จะเสี่ยงทำให้ lh มีสต็อกบ้านค้างเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตด้วยครับ ส่วนกิจกรรมจัดหาเงินที่เพิ่มขึ้น ก็เป็นรายการกู้ยืมเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากภาพรวมของงบการเงิน ดูเหมือนว่า lh พยายามรักษาสภาพคล่องระยะสั้น เพื่อประคองตัวไปก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม มีอยู่รายการหนึ่งที่ถือว่าดีมากนะครับ ก็คือ รายการกำไรสะสมที่เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท แสดงให้เห็นว่า lh ยังมีความสามารถในการทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องครับ เรามาดูอัตราส่วนทางการเงินที่น่าสนใจกันบ้างครับ lh มีอัตราส่วนสภาพคล่องลดลงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่า แสดงถึงความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้นนั้นลดลง ในทางกลับกันนะครับ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่า ซึ่งจากงบการเงินที่เราคุยกันไป lh มีการกู้เงินมากขึ้น ตรงนี้จึงมีความเสี่ยงทางด้านการเงินในการชำระหนี้เพิ่มขึ้นครับ ส่วนตัวเลขอื่นๆ เช่น อัตราผลตอบแทนจากการใช้สินทรัพย์ อัตรากำไรขั้นต้น อัตรากำไรสุทธิ ตัวเลขพวกนี้ลดลงมากเมื่อเทียบกับปี หกห้า แต่ก็ถือว่าลดลงน้อยเมื่อเทียบกับงวด เก้า เดือนปี หกหก นะครับ ซึ่งแสดงว่า lh ยังมีประสิทธิภาพในการทำกำไรอยู่ในระดับที่ต่ำครับ โดยรวมในส่วนนี้อาจจะมองได้ว่า lh พยายามประคองธุรกิจแม้ว่าจะทำกำไรลดลง ซึ่งยอมก่อหนี้เพิ่มขึ้น โดยคาดหวังว่าธุรกิจจะกลับมาทำกำไรได้ดีในอนาคตครับ ในส่วนนี้มาดูข้อมูลการวิเคราะห์จากโบรกเกอร์กันบ้างครับ ตอนที่ผมทำข้อมูลเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี หกเจ็ด เป็นช่วงที่ตลาดปิดไปแล้วนะครับ ราคาหุ้นอยู่ที่ ห้า บาท มีบทวิเคราะห์หุ้นมาจาก สิบสี่ โบรก มี สี่ โบรกแนะนำซื้อ และมีถึง สิบ โบรกแนะนำถือ ถ้าผมใช้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยของโบรก หกบาทยี่สิบห้า สตางค์ จะทำให้มี upside ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้ราคาเป้าหมายต่ำสุด ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ จะทำให้มี upside เหลือเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ จากความเห็นของโบรกที่แนะนำให้ถือนะครับ โบรกมองว่า lh มีแผนกลยุทธ์ไม่ชัดเจน และสูญเสียส่วนแบ่งตลาดให้กับคู่แข่งอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งยังมองว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด lh ยังต้องเน้นระบายสต็อกเดิม และชะลอการเปิดตัวโครงการใหม่ ซึ่งจะทำให้ผลการดำเนินงานของ lh มีการเติบโตที่ชะลอตัวครับ ส่วนความเห็นของโบรกที่แนะนำให้ซื้อ โบรกมองว่า lh มีผลประกอบการที่ไม่น่าสนใจ แต่ราคาลงมาต่ำ จึงเหมาะสำหรับการลงทุนเพื่อรับเงินปันผลเท่านั้นครับ ลองมาดูการวิเคราะห์หุ้นด้วยระบบ เอ ไอ ของเว็บไซต์ deepscope ดอท คอม กันบ้างครับ ให้คะแนนด้านคุณภาพจากปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ หกสิบสอง จากร้อยคะแนนเต็ม และให้คะแนนโมเมนตัมทางเทคนิคอยู่ที่ ยี่สิบหก จากร้อยคะแนนเต็ม Deepscope มองว่า lh ยังมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง โดยให้ผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นในระดับที่สูง แต่ราคาหุ้นถือว่าเป็นแนวโน้มขาลงในระยะสั้นครับ ก็เป็นข้อมูลการวิเคราะห์อีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของ Deepscope ที่น่าสนใจก็คือ Signal เป็นการนำเสนอหุ้นที่มีโมเมนตัมในการซื้อ ถือ และขาย ซึ่งผมได้สมัครรับการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify ด้วย ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากครับ เหมือนมีผู้ช่วยมาเสิร์ฟหุ้นที่น่าสนใจในทุกๆวัน ต้องบอกว่า DeepScope เป็นแพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้นโดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ มานำเสนอหุ้นในหลายๆมุมมองนะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานฟรีกันได้ แต่ถ้าใครสนใจใช้งานแพ็กเกจแบบโปรที่มีฟังก์ชันเพิ่มเติม สามารถสมัครแบบ หนึ่ง ปี ใส่โค้ด แอล ที ที รับส่วนลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ ผมจะลงลิงก์เว็บไซต์ไว้ใน description และคอมเมนต์ให้นะครับ สำหรับช่วงสุดท้ายนี้ เรามาสรุปภาวะอสังหาไทยที่ซบเซาและน่ากังวลกันก่อนครับ แล้วมาดูกันว่าจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้อสังหาไทยกลับมาเติบโตได้ ในส่วนของภาวะอสังหาไทยที่ซบเซาเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ นอกจากปัญหาหนี้ครัวเรือนที่สูงที่ทำให้ธนาคารต้องเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อบ้าน ก็ยังมีอีกหลายสาเหตุนะครับ ที่ทำให้อสังหาไทยมีความเสี่ยงที่จะตกต่ำไปอีกนาน เช่น จำนวนประชากรที่อยู่ในวัยสร้างครอบครัว และจำนวนเด็กเกิดใหม่มีจำนวนลดลง จึงทำให้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น รวมทั้งราคาบ้านยังเพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงมาก เมื่อเทียบกับการเพิ่มขึ้นของรายได้ของคนไทยครับ อย่างในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา บ้านและคอนโดมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นปีละประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แต่รายได้ของคนไทยเพิ่มขึ้นเพียงปีละประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เรียกได้ว่าห่างกันเป็นเท่าตัวไปเรื่อยๆทุกปีเลยครับ นี่ก็เป็นสาเหตุบางส่วนที่ทำให้อสังหาไทยซบเซามาอย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลยอดขายอสังหาไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการคาดการณ์กันว่าจะหดตัว สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกหก และก็ยังคาดว่าปี หกแปด จะยังหดตัวเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี หกเจ็ด นั่นหมายถึงปี หกแปด อสังหาไทยก็ยังซบเซาต่อไปครับ สำหรับอสังหาที่มีการหดตัวมากที่สุดในปี หกเจ็ด ก็คือ บ้านที่มีราคาต่ำกว่า แปด ล้านบาทลงมา เนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ต้องกู้ธนาคาร ซึ่งช่วงที่ผ่านมาธนาคารมีปัญหาหนี้เสียเพิ่มขึ้น จึงทำให้มีการเข้มงวดมากขึ้นในการปล่อยสินเชื่อบ้านครับ ในขณะที่ราคาบ้าน แปด ล้านบาทขึ้นไป ยังเติบโตต่อไปได้ เนื่องจากลูกค้าในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่มีกำลังซื้อสูงนั่นเองครับ สอดคล้องกับข้อมูลของ lh ที่เผยแพร่ในงบเก้าเดือนปี หกเจ็ด บอกว่าอสังหาของ lh ราคาช่วง สี่ถึงแปด ล้านบาท มีสัดส่วนลดลงอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนราคา แปดถึงสิบห้า ล้านบาท มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และราคา สิบห้าถึงสามสิบ ล้านบาท ก็ยังเติบโตเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมา ผมก็มีไป survey โครงการหมู่บ้านต่างๆมาเหมือนกันนะครับ ได้พูดคุยกับลูกค้า ได้พูดคุยกับเซลล์ก็พบว่าบ้านราคา แปดถึงสิบห้า ล้านบาท มีการขายได้อย่างต่อเนื่อง และก็มีลูกค้าหลายรายซื้อด้วยเงินสดด้วยครับ ดังนั้นในกลุ่มนี้จึงไม่มีปัญหาการกู้เงินธนาคารนั่นเองครับ คราวนี้ลองมาดูกันว่ามีปัจจัยหรือมาตรการอะไรบ้าง ที่จะทำให้ตลาดอสังหาไทยกลับมาฟื้นตัวและเติบโตได้บ้าง ข้อแรกก็น่าจะเป็นสิ่งที่ประเทศไทยกำลังพยายามทำกันอยู่นะครับ ก็คือ ลดหนี้ครัวเรือน ลดดอกเบี้ยนโยบาย กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ และออกมาตรการกระตุ้นอสังหา ซึ่งตรงนี้ถ้าเราทำได้จริงๆ ตลาดอสังหาไทยก็จะกลับมาเติบโตได้แน่นอนครับ แต่ขอวงเล็บไปนิดนึงว่ายากมากจริงๆครับ ส่วนข้อที่สอง ถ้าคนไทยมีกำลังซื้ออสังหาลดลง แบบนี้ก็ต้องหาทางขายให้ต่างชาติใช่ไหมครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันประเทศไทยอนุญาตให้ต่างชาติถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินได้สูงสุด สามสิบ ปี และสามารถต่ออายุได้ตามเงื่อนไข สำหรับการขยายเวลาถือครองสิทธิที่ดินเป็นสิ่งที่หลายๆรัฐบาลพยายามจะทำแต่ก็ยังทำไม่ได้นะครับ ซึ่งในขณะที่บ้านเรายังชุลมุนถกเถียงกัน ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียก็ได้ออกกฎหมายอนุญาตให้ต่างชาติถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินได้ถึง เก้าสิบเก้า ปีไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทำให้มาเลเซียสามารถดึงดูดชาวต่างชาติเข้ามามากขึ้น ซึ่งส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจทางด้านการลงทุนและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ทำให้ จี ดี พี ไตรมาสที่ สาม ปี หกเจ็ด ของมาเลเซียเติบโตได้ถึง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องหมายเหตุกันนิดหนึ่งนะครับว่าการขยายเวลาถือครองสิทธิที่ดินให้กับชาวต่างชาติ ควรจะต้องมีเงื่อนไขและข้อกำหนดที่เหมาะสม เช่น กำหนดพื้นที่และประเภทอสังหา กำหนดราคาขั้นต่ำในการให้เช่าเป็นต้น เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นของราคาอสังหา ความกังวลที่หลายคนมองว่าไทยจะเสียประโยชน์ให้กับต่างชาติครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าไทยจะทำเรื่องนี้จริงๆ เราก็มีมาเลเซียเป็นตัวอย่างให้ศึกษาแล้วนะครับ จากทั้งสองปัจจัย การกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ และขยายเวลาให้ต่างชาติถือครองที่ดินเพิ่มขึ้น ถ้าเราทำได้อย่างเหมาะสม ก็น่าจะทำให้คนไทยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น และจะเพิ่มโอกาสให้คนมีบ้านได้มากขึ้นด้วยครับ เอาล่ะครับสำหรับความเห็นส่วนตัวของผม ผมมองแบบนี้ครับ จากข้อมูลงบการเงินของ LH ผมคิดว่าผู้บริหารคงจะวางแผนระยะยาวไปจนถึงปี หกเก้า นู่นเลยนะครับ เนื่องจากกู้เงินระยะสั้นมาเสริมสภาพคล่อง และดูไม่ค่อยเร่งทำการตลาดขายบ้านค้างสต็อกเท่าไหร่ แสดงว่า LH ไม่ยินดีที่จะขายอสังหาในราคาโปรโมชั่นเหมือนที่คู่แข่งทำกัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือ ถ้าเศรษฐกิจฟื้น LH จะขายอสังหาได้กำไรสูงกว่าคู่แข่ง แต่ข้อเสียก็คือ ระหว่างที่รอเศรษฐกิจฟื้น คู่แข่งได้สร้างกระแสเงินสดกันไปหมดแล้ว ส่วน LH ก็ได้สูญเสียโอกาสในการสร้างกระแสเงินสดในช่วงนี้ ผมจึงมองว่าหุ้น LH น่าจะเหมาะกับการลงทุนที่ถือยาวมากกว่า ห้า ปีครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นเป็นยังไงกันบ้าง แวะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วยสำหรับ อี พี นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น แต่หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม รบกวนมาแชร์ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ